สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้องแบ๊วเย้ พอก่อนเอ้าวันนี้นะคะเอิญจะมาถามผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกคนเคยคิดกันไหมคะว่าเวลาที่เราเปิดรูปเก่าของเราขึ้นมาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกไงบ้างแอบตอนนี้ทุกคนกำลังมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยรูปเก่าทำไมมันเหี้ยจังวะทำไมรูปเก่าแล้วมันเฮ้ยทำไมเฮ้ยอย่างนี้วันนี้นะคะเอิญก็จะพาทุกคนนะคะมาชมรูปเก่าของทีมงานเราทุกคนนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะเราจะเตรียมรูปทีมงานทั้งหมดมีจำนวนหกคนของทีมงานเรานะคะว่ารูปเก่าของทีมงานเรากับปัจจุบันที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนไปดูกันเลย
ส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่า หล่อทุกรูปเลย
โคตรหล่อ
มั่นใจว่าดูดีมาก
เฮ้ยดีทุกรูปผมอะ ผมไม่เคยมีรูปไม่ดีหรอก
ไม่เคยรู้สึกดูดีเลยทั้งชีวิตเลยตั้งแต่เกิดมา หน้ากูก็หน้าเดิมๆอย่างนี้ตลอดอ่ะ
ใช่แล้วเปล่า
ใช่สิ
โอเครูปแรก
เย้แล้ว
แดง
รั่วจัดถ้าตอนนี้แบบตอนเอ่อมสามคือตอนนั้นกำลังแบบ เด็กเฮอร์โมยนะ
อะไรคือมอยครับ
ฮะ
อะไรคือมอย
ปล่อยไว้เป็นปริศนา หาเรื่องให้กูอีกแล้ว
รูปนี้ใช้แอปอะไร
ไม่ใช้แอปครับใช้กล้องสดเนี่ยแหละ
โอ้หนุ่มกล้องสดว่ะ
คือผม
สายสดสายสด
คือผมหล่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
โอ้โห
นักดนตรีเขาเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
นิ้วไวแน่นอน
โอ้โหสมัยนี้มสามกำลังแบบหัดเล่นดนตรี
กำลังเห่อบ่อย
ไม่เหอะไม่เหอะ
ความคิด
แล้วทำไมตอนนี้ไม่เล่นแล้ว
ลืมไปแล้วทิ้ง
แต่แต่นิ้วไวเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ต้องรู้ต้องร้อน
เล่นเกมเล่นเกม
ตาฉลาด คิดหรอกว่าจะทำอะไรฉันได้
แน่ใจ
เกมก่อนได้คำเดียว
เก่งพร้อมยัง
โอ้ยเอาลูกมาจากไหนเนี่ย
อธิบายบรรยากาศการเรียนลูกเสือในตอนนั้น
จะบอกไว้ก่อนเลยนะ ในรูปเนี้ยเป็นความจริงทุกอย่างแล้วที่ทุกคนอ่ะไม่อาจเชื่อคือเป็นหัวหน้า เป็นแบบเรียนเก้าวิชาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นตัวท็อปตอนนั้นแต่คือดำแดดดำด้านมากแต่ก็ สวยอ่ะทำไม
ไม่อยากจะดูรูปตัวเอง มาเลยมามามาเสียเวลา เฮ้ยมันต้องเป็น
แบ๊วมากมั้ง
เฮ้ยต้องต้องเป็นรูปดี
เขาเรียกว่ายุค
โอ้โหไอ้เหี้ยยุคนั่นเลยตามตามรูปอะ บี หกหนึ่งสองที่อะไรแบบ
ไม่บอกไม่ใช่คาเมล่าสามหกศูนย์นะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มีเครดิตอยู่ข้างล่างรูปไง
เขาเรียกว่าเวอร์ชันหนึ่ง
เออ
ก่อนก่อนกลายร่าง
เออ
ตากูแล้วสินะ สมัยยังโข
โย่
เหี้ยโอ้ที่นี่ตอนไปตลาดเท่งอ่าช่วงเปิดใหม่ๆเลย
มันหนาวเหรอ
ฮะ
มันหนาวเหรอ
อ๋อช่วงนั้นไปตอนธันวาอากาศเย็นมากเลยแถวนั้นนะ
นึกว่าหัวโกน
เออหัวโกรธเลยผมปล่อยไปขนาดนั้น
ป้าป้าป้าซาเง
โอ้ แม่งกูน่าลบรูปตอนปีหนึ่งไว้
เอาเอามึงลองอธิบายดิเป็นที่อะไรต้องไปยืนแอคทำไมตรงเนี้ย
ตอนนั้นเรียนรู้สึกจะเรียน photo ตอนปีหนึ่งพี่แล้วก็รู้สึกแล้วก็แบบว่าไป ต้องต้องหารูปอะไปที่ present ตัวเองอะให้
ถ่ายรูป
ให้ไปเล่านั่นนะไป present หน้าห้องอืม
แล้ว
แล้วมึง present ว่าอะไร
ผมหล่อครับเขาอะ
ที่รู้ๆคือไม่ใช้ไม่ได้ใช้รูปเนี้ย
ไปรูปต่อไปเลยดีกว่า
เย้ ช่วงช่วงนั้นกันนะ
ญี่ปุ่น
สาวกรี๊ดอะสาวกรี๊ดอะ
โอ้โห ตอนเพิ่งออกกำลังกายแรกๆเองเนี่ย ช่วงนั้น ใช่
ออกกำลังกายเพราะอะไร
เออเพราะ
จิมมี่พระจิมมี่
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูได้ปฏิเสธเหี้ยอะไรเลย ดูแย่เลยครับพี่น้อง
ตอนนั้นออกกำลังกายเนาะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมา
ใช่
โอเค ว้าว
เขาเรียกว่า
ไว้นักเลงขาสั้น
ไม่แม่ง
โอ้โห โคตรหล่อลูกนี้ โคตรหล่อ
คนที่อะไรอวยตัวเองตลอดเวลา
โอ้โหหล่ออยู่แล้ว
ให้มึงเลือกระหว่างมึงกลับไปเป็นแบบรูปนี้กับเป็นปัจจุบันก็เลือก
ตอนนี้อะไรดีแล้วครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเลย มา คนเราก็ต้องอยู่กับโลกความจริงปะแก
รูปนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการ
ถนนเหรอ
โอ้โห
เออ
เรื่องเหมือนปัจจุบัน
สวยเหรอ
พร้อมนะ
พร้อม ก็น่ารักทำไมอ่ะ
กูน่าจะเอารูปที่ที่ทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่านี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เหี้ยคนละคน
มันไม่เหมือนเดิมหรอทุกคนมันก็เหมือนเดิมนะ
เสียงยาวนะครับเนี่ย
เอ้ยแต่นั้นซีรีส์เก่าต้องบอกว่าจริงๆอ่ะหน้านี้คือไม่เคยทำอะไรเลยปกติทุกอย่าง
หน้าปัจจุบัน
ก็ไม่เคยทำอะไรเลย
หมอทำพอแล้วพอแล้ว โอ้ย คือทรงทรงโกะอะทรงโกทรงโก
โดนโดนใจคนซ้อน
เฮ้ยอยากเห็นวะ
แต่งรูปซะหน้าแดงเลย
อยากเห็นปะโอ้โห เดฟเดฟ เดฟเดฟรูปนี้
ขายหรือเสพ
โอ้โห ทั้งสองได้ปะ รูปนี้น่าจะมสี่ไม่ก็มห้าไอ้เหี้ยสมัย ไปเที่ยวไอ้อะไรนะภูเก็ตเออ
ไปเที่ยวทะเลหรือกะหรี่
อ่ะอืมไปเที่ยวทะเล
นึกว่าจะเป็นบุกกระกา
เออตะกูตะกักแล้วล่ะผมแล้วไม่มีทาง
อย่าลืม
โดนใจไว้โจ๋ รูปพี่อะไรครับเนี่ย
ไป
เจ๊ นะกูกูเหมือนแบบอันนี้นะเคยดูแบบพวกไพเรตนะที่แบบว่ามีนกเกาะนะ ถ้าจำไม่ผิดแม่งถ่ายรูปเสร็จแม่งจิกหูกูต่อด้วยนะไอ้รูปเนี้ย
มันหมั่นไส้ว่ะ
แต่พูดถึงคิดคิดถึงหุ่นตอนนั้นนะเฮียดูตอนนี้ พุงมันมาเต็ม
ต้องใช้คำว่าเราทุกคน
รู้สึกแย่ จริง
พ่อหนุ่มแบบ
healthy
healthy healthy รักสุขภาพ
เป็นไฟเซอร์ป่ะครับ
อ๋อ
ปั่นกู้โลก
ตอนมตอนตอนมสี่มห้า
เดี๋ยว
จำได้เลยขี่จักรยานกับเพื่อนไปแหลมสอง
จักรยานแล้ววะเสือภูเขาหรือว่าอะไร
เสือหมอบเสือหมอบ
รูปสุดท้าย
เย้
กูว่าแล้วต้องเป็นรูปที่ไม่ดีแน่นอน
ทรงป่าทรงป่า
เออรูปดีก็บอกรูปดีถ้าไม่ดีมึงก็ไม่ไปหรอก
เอาแล้วประเด็นคือไม่รู้รูปไหนอะเพราะว่าหลายที่เหลือเกิน
โอเคไป
โอ้โห แม่สาวแดคูล่า แม่แวมไพร์ของพี่
ขอแทรกนิดนึงนะครับคนนี้พี่สาวอะครับ
เอ่อคนรู้จักครับ
อ๋อ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จำไม่ได้แล้วครับ
น่าจะรู้จักในนั้นแหละเพราะว่า
อันนี้อยากรู้รูปนี้ราคาเท่าไหร่
น่าจะสามพันขึ้นครับจำราคาไม่ไม่ค่อยแม่นแต่ประมาณนั้น
เป็นรูปที่มีมูลค่าสูงอยู่เหมือนกัน
ครับแล้วก็รูป
เบอร์หน้าอย่างเงี้ย
อันนี้แถวไหนแถวไหน
แถวเกษตรนวมินทร์เอาอเวนิว
ไม่ใช่แถวสีอ่ะ
อันนั้น
ศรีนครินทร์ไม่ใช่เหรอ
โอ้เอ้ยอันนั้นโอ้โห
ก็เห็น ที่นั่นเห็นเห็นเห็นส่งมาบ่อยแล้วเกินที่นั่นอ่ะ
อันนั้นอันนั้นตัดต่อผมส่งรูปให้มีคนตัดต่อเล่นผมก็เลยส่งให้พี่ดูไง
อ๋อไอที่โอบแล้วแนบอะนะ
ฮะ
ที่โอบแล้วแนบอะนะ
ไม่มี มีที่ไหนกันเพี้ยนเพี้ยน
รูปรูปนี้เขาเรียกว่าทรงโกะอะทรงโกะทุกคนมักจะมีทรงโกะ
ทรงโก
เด็กช่างรักจริง
ทุกคนมักจะมีทรงโกะของตัวเอง
โอ้โห สมัย ปีเหรอปีสองนะ
หน้าหน้าพารากอนไหม
ใช่พี่
เออ
อยู่ดีแม่งก็หยิบกล้องมาถ่ายกูทั้งนั้นไหน
อืม
โพสเฟซไม่บอกกูด้วย
โอ้
ใครวะเนี่ย
ดูดีเกิน
พี่สาวเนี่ยกูว่า
สวยป่ะสวยอยู่แล้วแหละเนี่ยทุกคนโอ้โห ว้าว สวยป่ะจริงๆทำตอนนี้ให้ก็เหมือนนะ
อื
เหมือนว่า
ม
รูปนี้นะคะเป็นรูปที่ถ่ายที่สยาม
อ่าดูดูรูปเมื่อกี้แล้วกลับมาดูรูปนี้อีกที คนเดินมาคนเดียว
ทำไมแกงอ่ะทำไมแกงภรรยา
เนี่ยพวกมึงเป็นผู้ชายกันหมดแล้วพวกมึงก็แกล้งกูอ่ะ
โอ้ยรูปนี้
เฮ้ยฮัลโหล
เป็นไงเออ
แต่มีคนเซลฟี่เซลฟี่
เออรูปนี้รูปนี้
เลยดีทุกรูป
อื ม
ทำไมภาพขาวดำอ่ะ
สตรีทบอยครับ
มากไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างหล่อเลยเอ้ยกูยังไม่ตายนะภาพขาวดำ <laughs> อันนี้ก็มห้าหรือมหกเลยคิดที่อะไรอยู่
คลาสสิกไงคลาสสิกไง
เฮ้ยอารมณ์มันเศร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลมเศร้านะ
เศร้า เข้มเข้มรูปเนี้ยโอ้โหอันนี้ก็ยังเดฟอยู่
เข้มเข้มเลยมึงแต่งเข้มเลยรูปเนี้ย
<laughs> ยังเดฟยังเดฟรูปนี้เดฟดูหน้ากูตอนนี้ดิเฮียเดฟไหมไอ้สัส
อุดมสมบูรณ์
เด้อ
อะไรอะ
หมายถึงเด็กนะตาเด็กอุดมสมบูรณ์อะไรเด็กอุดมสมบูรณ์อะไร
อะไร
โอ้ยชงมาอย่างนี้ตัดมุกกู
มึงเล่นอะไรของมึง ทีมงานมันก็ช่างสรรหาไอ้เหี้ยรูปแต่ละรูป
โอ้ มุมเผลอเขาว่ามุมเผลอ
มันไม่เหี้ยตรงไหนมันเหี้ยตรงเสียงไอ้ฟ้องเนี่ย
มุมเผลอ
เธอน่าจะถ่ายเอง
เชเดอร์เอ้ยอันนี้กูไม่ได้ถ่ายเองรูปนี้กูไม่ได้ถ่ายเองอันนี้อันนี้เพื่อนถ่ายให้
แล้วตั้งใจเผลอป่ะ
ใช่เหรอใช่เพื่อนเหรอ
ฮะ เออเพื่อนถ่ายให้ตอนนั้นไปไปดูหนัง
เอ้ยเกินจะกูจะ จะกูนะ
เพื่อนเพื่อนถ่ายให้ตอนนั้นไปดูหนังกับพวกไอ้หนึ่งแล้วก็ไอ้บอยเพื่อนที่อยู่สระบุรี
เขาว่าว่าคนโกหกมันจะมี detail ตลอด
ไม่เกี่ยวหรอกกูพูดเรื่องจริงอ่ะเออก็ว่าบาปกูแท้ รูปนี้คือเขาแบบนะ แบบเก่งแบบเต็มที่อ่ะรูปเนี้ย
ไม่ค่อยจะตึงแล้วเท่าไหร่
โอ้โห ดึงหน้าสุดเลยแต่รูปเนี้ยกูจำได้
มาดนิดหน่อยเขาเรียกมาดนิดหน่อยเออ
ก็น่ารักนะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้มีแถมคนนี้มีแถม
มีแถม
เนื่องจากเขาหล่อจัดนะ
เฮ้ยนักเลงเว้ย เออ
ตอนสี่จะตีไง
โอ้ ไอ้เหี้ย ลงลงเฟซไปปรึกษากูเลย
ก็ ทุกทุกอย่างเขาเรียกเป็น เป็นการเตรียมกันมาคือที่จริงกับผมเป็นคนดีนะครับอันนี้คือผมไปไอ้นี่เขามาขอถ่ายรูปผมไงว่าผมหล่อ
เตรียมมาใครวะ
ฮะ
เตรียมมาใครวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ เอาตัวรอดไปก่อน
ก็ รูปของเรานะครับเมื่อสมัยก่อนเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะครับน้องๆว่าเราอ่ะดูดีอยู่แล้วนะครับ
หัวเป็นเหี้ย
มันเป็น feeling เป็น feeling เออเองไม่เข้าใจเลย
อยากจะบอกคนดูว่าทุกคนเห็นไหมเราก็มีพัฒนาการกันทุกคนแหละ โดยเฉพาะซิลิโคนมีพัฒนาการ ซิลิโคนมีพัฒนาการมากเลยนะทุกคนอ่าไม่ว่าจะส่งตรงจากอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยดีมากๆไปลองกันจ้า
อยากบอกว่าอย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนผมนะครับแค่นั้นเอง
ก็อยากจะบอกไว้นะครับอย่าพยายามเก็บรูปสี่ปีห้าปีที่แล้วไว้มากนะ ถ้าเก็บก็เก็บใน external flash drive อะไรก็ว่าไปอย่าไปเก็บในเฟซนะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ
ก็
ก็อย่าโกนหัวนะครับ
ก็ที่หลังจากโพสต์รูปอะไรก็หัดคิดซะดีๆก่อนนะครับว่าเพื่อจะวันหนึ่งเราจะมีคอนเทนต์อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคอนเทนต์หน้าจ้า บ๊ายบาย
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือวัน แบบรักข้างในหัวใจที่ฉันไม่